ครับ FC ครับ วันนี้ผมพามาดูรถ 1 คันนะครับ เป็นการทำงานของที่ร้านนะครับ คันนี้คือ Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G ปี 2010 ไฟกระจาย เครื่องดูโอเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเอาไปเก็บงานต่างๆ มาให้หมดแล้วนะครับ คันนี้เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือถอดซัก ถอดฟอก ถอดสปานะครับ ผมอยากจะให้ FC ดูนิดนึงนะครับผม มันมีร้านหนึ่งนะครับที่เป็น detailing นะครับผมที่เขารับทำรุ่นนี้นะครับ ผมแชร์ลงไปใน Facebook ส่วนตัวผมแล้วนะครับผม ช่องนี้จะดัง
เก็บประมาณ
ในต่อๆนะครับ
ใช้งานหนักมา 15 ปีล้างรถทีเดียวเสร็จ
ใช้เนี่ยรุ่นเดียวกันนะครับ
ทุกคนฟังไม่ผิดนะ 6,000แค่เสียค่าล้างเป็นหมื่นจริง
แต่เขาล้างทีเป็นหมื่นนะฮะ ล้างเป็นหมื่นจริงๆนะครับล้างเป็นหมื่นจริงๆแต่ของเราทำแบบนี้ให้กับทุกคันที่เราทำขายนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินเป็นหมื่นนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราพามาดูว่าเราทำอะไรไปบ้าง เราถอดซักถอดฟอกแบบนี้เลยนะครับพรมเนี่ยเรารื้อออกมาถอดซักแบบนี้เลยนะฮะปกติก็จะเห็นคลิปอยู่แล้วใช่ไหมครับ ปกติก็จะเห็นคลิปอยู่แล้วที่เราถอดซักนะครับ อันเนี้ยแต่วันนี้ผมอยากจะให้ดูโดยละเอียดนะฮะ เบาะนะครับ เบาะนะครับ เราจัดการทำให้ใหม่ทั้งคันนะครับผมนี่นะฮะอันนี้เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงาน เราก็จะให้คนที่ทำเกี่ยวกับเบาะนะครับเขามาฟื้นฟูให้สภาพมันอยู่ที่ดีนะครับ เราฟอกก่อนนะครับ แล้วก็เขาก็จะมาทำให้มันอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ฟื้นฟูนะครับนี่นะฮะสวยงามนะครับ ผมจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะพี่ๆแล้วก็เดี๋ยวเราเดินมาดูนะครับว่าพลาสติกทุกชิ้นนะครับ ของทุกอย่างกุด้านหลังเนี่ย เราก็เอามาซักฟอกแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปเปิดดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่นะฮะ คันนี้ เราก็จะรื้อแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะรื้อแบบเนี้ย ก็จะให้พี่ๆดูนะครับ ว่าคานอ่ะมันเป็นยังไงข้างล่างมันเป็นยังไงนะครับ มันมีตัดมันมีต่อมันมีกระแทกหรือเปล่านะครับ ดูไปตามโค้งนะฮะยาแนวนะครับ เดิมๆนู่นนะฮะนู่นนะฮะ ดูยาแนวไปตามโค้งนะครับ ว่ามันมีเจาะอุดติดแก๊สแต่อย่างใดมีการหมกแต่อย่างใดตัวถังอาร์คเอิร์กต่างๆ อยู่ครบหรือเปล่านะครับ พี่ๆก็ลองดูได้เลยนะฮะอันนี้เพื่อเป็นความสบายใจนะฮะไปซื้อรถปกตินะครับ ไปซื้อรถพี่ดึงได้แค่เต็มที่ก็เม็ดอาร์คถูกไหมฮะนี่นะฮะเต็มที่พี่ก็ดึงได้แค่เม็ดอาร์คถูกไหมแบบเนี้ยพี่ก็ดึงแค่เม็ดอาร์คอย่างเงี้ย แต่ของเรานะฮะเราให้พี่ดูพื้น แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันถูกพรมปิดไว้พี่ก็จะไม่รู้ว่าพรมมันเป็นแบบไหนนะครับ แต่เราทำแบบนี้เลย แล้วก็ พลาสติกทุกอย่างนะครับ พวกแผงประตูนะฮะพวกเนี้ย นี่ฮะปกติจะถลอกนะครับอันเนี้ยเราก็จัดการนะครับ ให้ช่างทำเบาะนะฮะเขาก็ทำสีให้ใหม่เลยนะครับ ผม ให้เนียนๆนะครับ แล้วก็ มาดู พวกพลาสติกต่างๆนะครับ ผมนี่นะฮะ พลาสติกต่างๆเนี่ยลองดูนะฮะเนี่ยเขาก็ล้างเห็นไหม เห็นไหมไม่มีฝุ่นเลยฮะเขาล้างทั้งหมดนะครับ ขาเบาะเขาก็ถอดมาล้างนะครับ พวกไอเนี้ยงาน interior ภายในที่มันเวลาใช้งานไปมันก็จะถลอกปอกเปิดไปตามกาลเวลา เขาก็จะเอากลับมาฟื้นฟูให้ใหม่นะครับ ให้มันเหมือนใหม่ที่สุดนะครับ คอนโซลกลางเขาก็รื้อล้างทั้งหมดนะครับ ผมเบาะหน้าที่มีรอยพวกรอยเหี่ยวย่นต่างๆนะครับเขาก็จะฟื้นฟูมานะครับ ผมที่นะฮะก็ลองดูนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ทำแบบเนี้ย ราคานะครับ ต้องมีหมื่นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูสักหน่อย ราคานะครับต้องมีหมื่นนะฮะ อย่างที่บอกนะครับถ้าไปจ้างเขาทำมีเป็นหมื่นนะครับแต่คันนี้ทุกคันที่ผ่านจากร้านเรา service ให้พี่ๆครับผมก็ลองดูนะครับเรารื้อแบบนี้นี่นะฮะ ซอก เดี๋ยวเรารื้อให้ดูแบบนี้มันเป็นแบบไหน นะครับ ถ้าใคร สนใจใครชอบนะครับก็ลองดูนะครับเอาคลิปเนี่ยให้เพื่อนให้ช่างช่วยตรวจสอบเลยนะครับว่าไอ้คันนี้มันมีชนหนักมันมีตัดต่อมันมีอะไรผิดเพี้ยนไปจากโรงงานหรือเปล่าพี่ๆก็ลองดูนะครับ นี่นะฮะ ห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเขาก็ อันนี้จะเป็นห้องเครื่องตอนสภาพที่เขา อันนี้น่าจะล้างไปแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะแห้งๆสปาเนี่ยพี่ดูฝา เห็นไหมมันก็จะไม่มีคราบปกติใช้งานไปมันก็จะมีเศษดินเศษฝุ่นเศษไคลนะครับเขาก็ใช้ล้างแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะมา ลงแว็กให้เป็นสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่นะฮะ พี่ๆก็ลองดูแล้วกันนะครับนี่นะครับล้อเดี๋ยวเขาก็จะล้างนะครับไฟหน้าก็จะขัดแล้วก็เสร็จจากขั้นตอนนี้เขาก็จะขัดเคลือบสีนะครับผมนี่นะฮะคันนี้ผมเปิดไว้ราคาคร่าวๆนะครับ น่าจะอยู่ 169,000 บาทใครที่หานะครับก็ลองดูเดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูนะครับ แล้วก็ถ่ายเสร็จประกอบเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปถ่ายเป็นคลิปเต็มที่อยู่ในช่องนะครับพี่ๆก็ลองดูฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างงานเล็กๆที่เราทำให้ดูขอบคุณครับ